เตรียมพร้อมรับความมันระอุศึกการต่อสู้ระดับโลกของมวยไทยกำลังจะปะทุที่ ONE ลุมพินี 134 พร้อมกับคู่เอกสุดอลังการที่ทุกสายตาจับจ้องแต่สิ่งที่น่าสนใจยิ่งกว่านั้นคือเรื่องราวเบื้องหลังที่อาจทำให้คุณตกใจและสงสัยในความยุติธรรมของกีฬานี้วันศุกร์ที่ 21 พฤศจิกายน 2025 เวลา 19:25 น.หรือที่หลายคนรู้จักในชื่อ 21 พฤศจิกายน 68 ตามปฏิทินไทย ONE Championship ยังคงรักษาคุณภาพความบันเทิงระดับสูงด้วยการนำเสนอศึก ONE ลุมพินี 134 ซึ่งเป็นงานมวยไทยชิงชัยที่ดุเดือดไม่หยุดยั้งคราวนี้มีนักสู้ตัวยงทั้งหมด 12 คู่มาประลอง สังความแข็งแกร่งบนสังเวียนเวทีลุมพินีรามอินทราให้คุณได้ชมแบบสดๆโดยเฉพาะคู่เอกสุดฮอตยอดเหล็กเพชร vs อานาร์ที่จะจุดประกายไฟแห่งการปะทะกันอย่างไม่ขาดตอนเช็คตารางการแข่งขันและผลการชั่งน้ำหนักได้เลยที่นี่ สำหรับผู้ที่อาจยังใหม่กับโลกมวยไทยอยากอธิบายสั้นๆว่ามวยไทยเป็นกีฬาประจำชาติไทยที่ผสมผสานระหว่างการชกต่อยเตะและใช้ข้อศอกเข่าทำให้มันแตกต่างจากมวยสากลทั่วไปและ ONE Championship ก็เป็นองค์กรที่นำมวยไทยไปสู่ระดับโลกด้วยการผสมผสานกีฬาต่างๆเช่นคิกบ็อกซิ่งและการต่อสู้แบบผสมผสาน MMA ซึ่งช่วยให้แฟนมวยได้เห็นความหลากหลายในการต่อสู้นอกเหนือจากกฎมวยไทยดั้งเดิม เดือดไม่หยุดยอดเหล็กเพชรวัดแกร่งกับอานาร์ในศึก ONE ลุมพินีวันนี้ คู่เอกของคืนนี้คือการปะทะกันระหว่างยอดเหล็กเพชรอ.อัจฉริยะมือชกหนักอึดชาวร้อยเอ็ดวัย 30 ปีที่ขึ้นชื่อเรื่องหมัดหนักและความแข็งแกร่งในรุ่นฟลายเวทกับอานาร์ มัมมาดอฟนักต่อสู้อาวุธแน่นชาวอาเซอร์ไบจานวัย 29 ปีที่มาพร้อมกับเทคนิคการชกที่แม่นยำและรุนแรงในกติกามวยไทยรุ่นฟลายเวทน้ำหนัก 125-135 ปอนด์นี่คือการแข่งขันที่ไม่เพียงแต่แสดงความแข็งแกร่งทางกายภาพแต่ยังสะท้อนถึงการผสมผสานวัฒนธรรมการต่อสู้ระหว่างไทยและต่างชาติซึ่งหลายคนมองว่ามันเป็นจุดเด่นที่ทำให้มวยไทยเติบโตไปทั่วโลกแต่มีคำถาม ว่าในยุคนี้การแข่งขันระหว่างนักสู้จากภูมิหลังที่แตกต่างกันเช่นนี้จะส่งผลต่อการพัฒนากีฬาในไทยอย่างไรใครจะเป็นฝ่ายได้เปรียบจากการปรับตัวกับสไตล์ของอีกฝ่าย และนี่คือจุดที่หลายคนมองข้ามไปคู่รองที่มีศักยภาพไม่น้อยหน้าเด็ดดวงเล็กทีเด็ด 99 เด็กหนุ่มเทอร์โบชาวขอนแก่นวัย 22 ปีที่เตะได้รวดเร็วและรุนแรงจะดวลกับวุฒิไกร วจักรวุฒิเจ้าบูแหลกชาวบุรีรัมย์วัย 24 ปีที่มีฟอร์มการชกที่สดใหม่และน่าจับตาในกติกามวยไทยรุ่นแบนตัมเวทน้ำหนัก 135-145 ปอนด์คู่นี้เป็นตัวอย่างที่ดีของนักสู้รุ่นใหม่ที่กำลังขึ้นมาแทนที่รุ่นพี่ซึ่งอาจทำให้เราเห็นอนาคตของมวยไทยที่สดใสแต่ก็มีข้อถกเถียงว่าการโปรโมทนักสู้หน้าใหม่แบบนี้จะช่วยให้กีฬานี้มีแฟนคลับเพิ่มขึ้นหรือไม่ ในเมื่อบางคนบ่นว่ามันขาดความดุเดือดเท่ากับคู่รุ่นเก่า แต่เฮ้ยนี่แหละจุดที่มันกลายเป็นข่าวร้อนคู่เอกภาคอินเตอร์ที่อาจจุดประกายความขัดแย้งทางวัฒนธรรมเอเลียส อับเดลาลีนักชกฝรั่งเศสวัย 22 ปีที่มีเทคนิคการชกเชิงดีและแม่นยำจะปะทะกับอาลาวดีรามาซานอฟอดีตแชมป์โลก ONE คิกบ็อกซิ่งชาวรัสเซียวัย 30 ปีที่มีประสบการณ์สูงลิ่วในกติกามวยไทยรุ่นเฟเธอร์เวทน้ำหนัก 145-155 ปอนด์คู่นี้แสดงให้เห็นการเปิดกว้างของมวยไทยต่อโลกแต่ก็มีเสียงวิจารณ์ว่าการแข่งขันระหว่างนักสู้จากประเทศที่มีประวัติศาสตร์ความขัดแย้งเช่นฝรั่งเศสและรัสเซียจะส่งผลต่อบรรยา กาศการแข่งขันหรือไม่ และมันจะช่วยส่งเสริมความเข้าใจระหว่างชาติ หรือแค่เป็นการค้าแข่งที่ไร้สาระ ชมสดได้ทุกช่องทาง ศึก ONE ลุมพินี 134 ถ่ายทอดสดจากสนามมวยเวที ลุมพินีรามอินทรา ตั้งแต่เวลา 19:30 น.แฟนมวยสามารถจองตั๋วเข้าชมได้ทางไทยทิคเก็ตเมเจอร์ และรับชมผ่านช่องต่างๆ เช่นช่อง 7 HD กดหมายเลข 35 ตั้งแต่เวลา 20:30 น. Facebook ONE Championship Thailand ตั้งแต่ 19:30 น. YouTube ONE Championship สำหรับบางประเทศ ตั้งแต่ 19:30 น.และ watch.onef.com สำหรับบางประเทศ ตั้งแต่ 19:30 น.ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนก็มีทางเลือกให้ชมความมันได้แบบง่ายๆ ผลชั่งน้ำหนักและวัดระดับน้ำในร่างกาย จุดที่มักถูกพูดถึงในเรื่องความยุติธรรมสำหรับงานมวยวันนี้ 21 พฤศจิกายน 68 นี่เป็นส่วนสำคัญที่อาจทำให้เกิดข้อถกเถียง เพราะน้ำหนักของนักสู้ส่งผลต่อความแข็งแกร่งและความเสี่ยงในการบาดเจ็บเช่นในรุ่นฟลายเวทที่น้ำหนักสูงสุด 135 ปอนด์แต่หากใครทำน้ำหนักไม่ได้ก็ต้องจ่ายค่าชดเชย ซึ่งหลายคนมองว่ามันไม่ยุติธรรม เพราะอาจทำให้ฝ่ายที่เบาไปเสียเปรียบ แต่ก็เป็นกฎที่ช่วยรักษาความสมดุลมาดูผลกันเลย คู่เอกมวยไทยรุ่นฟลายเวท 125135 ปอ ยอดเหล็กเพชรออัจฉริยะชั่งได้ 134.4 ปอ อานามามาดอฟชั่งได้ 134.6 ปอ คู่รองมวยไทยรุ่นแบนตัมเวท 135145 ปอ เด็ดดวงเล็กทีเด็ด 99 ชั่งได้ 137.6 ปอ วุฒิไกรวจักรวุฒิชั่งได้ 137 ปอ มวยไทยรุ่นแบนตัมเวท 135145 ปอ เลนนีบลาซีชั่งได้ 144.2 ปอ อิลยาสมูซาเอฟชั่งได้ 149 ปอ หมายเหตุ อิลยาสมูซาเอฟไม่สามารถทำน้ำหนักได้ตามพิกัดรุ่นแบนตัมเวทจึงตกลงจ่ายค่าชดเชยน้ำหนักให้ เลนนีบลาซี และทั้งคู่เห็นพ้องที่จะแข่งขันต่อไปซึ่งเป็นตัวอย่างของความยืดหยุ่นในกีฬา แต่ก็มีคำถามว่าการอนุญาตให้แข่งขันต่อเช่นนี้จะส่งเสริมความปลอดภัยหรือแค่เพิ่มความเสี่ยงบาดเจ็บ มวยไทยรุ่นฟลายเวท 125135 ปอ ยอดเสกสรรรถสวยจะเจตชั่งได้ 128.4 ปอ เจคอบทอมสันชั่งได้ 129 ปอ มวยไทยรุ่นฟลายเวท 125135 ปอ เพชรน้ำตาลวีวินยิมชั่งได้ 130.6 ปอ ออมสินพอพัชรวาทชั่งได้ 127 ปอ หมายเหตุ เพชรน้ำตาลวีวินยิมทำน้ำหนักไม่ได้ตามที่ตกลงชกที่ 128 ปอ จึงยินยอมจ่ายค่าชดเชยให้ ออมสิน พอพัชรวาทและทั้งคู่ตกลงแข่งขันต่อซึ่งคล้ายกับกรณีก่อนหน้านี้ และอาจทำให้เราสงสัยว่ากฎเหล่านี้ช่วยให้มวยไทยเป็นกีฬาที่ยุติธรรมจริงๆหรือไม่ มวยไทยรุ่นสตรอเวท 115125 ปอ มนัสตแย้มสวนชั่งได้ 119.8 ปอ บัลลังก์เงินอยุทธชัยชั่งได้ 119.4 ปอ มวยไทยรุ่นเฟเธอร์เวท 145155 ปอ เอเลียสอับเดลาลีชั่งได้ 154.2 ปอ อลาวดีรามาซานอฟชั่งได้ 154.6 ปอ มวยไทยรุ่นอะตอมเวท 105115 ปอ อิตไลเอริกาโบโมกาวชั่งได้ 104 ปอ พลอยชมพูพียูผ้าใบชั่งได้ 105 ปอ มวยไทยรุ่นฟลายเวท 125135 ปอ ทาเกียคาลิลอฟชั่งได้ 134.4 ปอ ชิมอนชั่งได้ 133.2 ปอ คิกบ็อกซิ่งรุ่นฟลายเวท 125135 ปอ หวังยู่หานชั่งได้ 125.4 ปอ ฮิวกะชั่งได้ 125 ปอ การต่อสู้แบบผสมผสานรุ่นสตรอเวท 115125 ปอ รอรี่เทอร์เนอร์ชั่งได้ 124.6 ปอ โนอากาเบรสชั่งได้ 124.4 ปอ การต่อสู้แบบผสมผสานรุ่นอะตอมเวท 105115 ปอ คิมซานชั่งได้ 114.2 ปอ อันมากูลโจโรเบโกวาชั่งได้ 113.6 ปอ มาถึงจุดนี้แล้วคุณคิดอย่างไรกับการแข่งขันเหล่านี้ มันเป็นการส่งเสริมกีฬามวยไทยให้ก้าวหน้าไปทั่วโลก หรือแค่ทำให้มันกลายเป็นสินค้าการค้า และเรื่องน้ำหนักที่ไม่ลงตัวคุณเห็นด้วยกับระบบค่าชดเชย หรือคิดว่าควรปรับปรุงเพื่อความยุติธรรมมากกว่านี้ แชร์ความเห็นของคุณในคอมเมนต์กันเถอะใครเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับการเปิดกว้างต่อนักสู้ต่างชาติ เราอยากรู้